สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับ การเขียนโปรแกรม หาพื้นที่รูปวงกลมนะครับ ซึ่งสูตรการหาพื้นที่รูปวงกลมก็คือ pi r กำลังสองนะครับ ก็คือ pi ก็คือค่าของ pi นะครับ แล้วก็ r นี่ก็คือรัศมีของวงกลมนะครับ ซึ่งโปรแกรมของเราเนี่ยก็จะเริ่มโดยการ รับค่าของรัศมีเข้ามานะครับ แล้วก็เอาไปคำนวณค่า pi ให้นะครับ แล้วก็จะแสดงออกมาเป็นพื้นที่ของวงกลมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเขียนโค้ดจะเป็นยังไงนะครับ เป็นโค้ด พี เอช พี นะครับ แล้วก็มาเริ่มมันอย่างเดิมครับ ก็คือสร้างไฟล์แล้วก็เปิดหัว เอช ที เอ็ม แอล นะครับ เพื่อ สร้างฟอร์มนะครับ สร้างฟอร์มการหาคำนวณหาพื้นที่วงกลมนะครับ ก็คือ เราจะให้เขากรอก เอ่อเราก็จะบอกเขาก่อนว่าสูตรของพื้นที่วงกลมก็คือ เอ่อ pi r กำลังสองนะครับ หรือก็คือ pi คูณ r คูณ r นะครับ ค่า pi ก็คือ สามจุดหนึ่งสี่ หนึ่งห้าเก้า นะครับ ในที่นี้ที่เราจะใช้กันก็คือประมาณนั้นนะครับ นะครับมาเริ่มในส่วนของตัวฟอร์มนะครับ ก็คือส่วนนี้ก็จะเป็นการเขียนให้ช่องกรอกฟอร์มต่างๆ ก็คือ เป็นการใส่ รัศมีของวงกลมนะครับ แล้วก็จะ ให้เป็น numeric เหมือนเดิม เนี่ยเราจะใส่ฟอร์มไปเป็น method post เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ต่อไปก็คือจะเป็นกำหนด name นะครับ ผมจะให้เป็น radius หรือว่ารัศมีนะครับ ให้จำเป็นต้องกรอก แล้วก็ ตั้ง placeholder ไว้ว่า กรุณากรอก ใส่ค่า รัศมีประมาณนั้นนะครับ นี่เราก็จะได้หน้าเว็บประมาณนี้ เราต้องสอบทดสอบดูว่าเราสร้างปุ่มคำนวณนะครับ เป็นปุ่ม submit เป็นประเภทของ submit นะครับ แล้วก็สร้างปุ่ม reset เออเป็นประเภท reset แล้วก็เขียนว่าล้างนะครับ ก็คือเหมือนล้างข้อมูลที่เรากรอกเข้าไปนะครับ นี่ก็มาในส่วนของ พี เอช พี นะครับ ก็คือกำหนดค่า ไอ้ครั้งแรกนี่ผมจะกำหนดค่าของ pi ก่อนนะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือค่าที่เราจะรับมานะครับ ก็คือค่ารัศมี ก็คือรับมาจากโพสต์เหมือนเดิมนะครับ เหมือนคลิปแล้วแล้วมานะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ตรงนี้จะเป็นโค้ด พี เอช พี ในการคำนวณนะครับ นี่ก็คือ เรียก เรียกค่าจากมามาจากอ่า เรียกค่ามาจาก method ที่ชื่อว่า post นะครับ แล้วก็ ไอ้ถ้าถ้ามีการเรียกค่ามาจาก method ที่ชื่อว่า post นะครับ ก็จะให้ทำอ่าอย่างนี้ได้นะครับ ก็คือถ้าค่ารัศมีที่เรารับมาเนี่ย เป็นตัวเลขก็คือ is numeric มันก็จะแสดงว่า area คูณด้วยอ่าเท่ากับ pi คูณ r คูณ r นะครับ ก็คือ pi r กำลังสองนั่นเอง ก็คือสูตรของ วงกลมนั่นเองนะครับ ประมาณนี้ ในส่วนนี้เราก็จะแสดงข้อความของผลที่ออกมานะครับว่า มันจะได้พื้นที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าหน่วยของมันเนี่ยจะเป็นตารางเซนติเมตรนะครับหรือเอ่อ จะเป็นตารางเซนติเมตร เพราะว่าเป็นการเป็นพื้นที่ของรูป รูปเรขาคณิตนะครับ มันจะเป็นตารางเซนติเมตรครับ บรรทัดที่สิบห้าหรือว่าที่เขียนว่า server request method นะครับ ตรงนั้นอะคำว่า request ยังผิดอยู่นะครับ ต้องแก้ไขให้เสร็จก่อน แล้วก็นี่มาลองดูกันในเว็บ ลองใช้งานกันได้เลยครับ โปรแกรมการหาพื้นที่วงกลมก็จบเพียงเท่านี้ครับ